เสียงกระแตร้อง
ผักหวาน แก่หมดแล้ว แก่หมดแล้ว ยอดอ่อนบ่มีละมันจะเป็น เบี้ยน้อยๆแบบนี้ครับผักหวานป่านะ มันจะขึ้นเป็นมองเป็นจุ่มเนี่ย ขึ้นมาแบบนี้นะ ยอดอ่อน ประมาณนี้แต่ว่าเริ่มแก่หมดแล้ว ต้นใหญ่ตรงนี้ด้วย ต้นผักหวานไม่ค่อยจะใหญ่นะครับทุกคนถ้าเป็นผักหวานป่า ต้นนี้มียอดอ่อนด้วย นี่ไง ประมาณนี้แหละครับยอดผักหวานที่ชาวบ้านเขามาเก็บกันก็จะแบบนี้แหละครับ สู้ไหมเฮ้ย ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีต้นใหญ่ต้นนี้ด้วย เดินมาทั้งวัน เพิ่งจะเจอต้นนี้ต้นแรกฮะที่ต้นใหญ่มาก ดูนะครับ สูงจากดินขึ้นไปจากนี่เลยครับ สูงมาก แต่ว่าต้นนี้ใบเยอะมากเนื่องจาก มันไม่มีใครมาเจอตอนที่แบบว่าที่เป็นยอดอ่อน เดี๋ยวเราเก็บผักหวานก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน อุ้ย I'm sorry. ต้นใหญ่อยู่เลยแต่ว่าใบมันแก่หมดแล้ว เก็บเอาน้ำเบี้ยมันนี้นะครับมันจะมียอดอ่อนอยู่ แบบนี้ เพราะว่ากกใหญ่นะ มันแก่หมดแล้ว ผักหวานธรรมชาติมันสิหายากแบบนี้แหละครับ มันจะเป็นเบี้ย กกหนึ่งก็จะมีอยู่สามสี่ยอดนี่แหละ ประมาณนี้ อิหยังนี่ฮะ น้อยๆสักนี้ก็จะจง เก็บให้เหมือน หาเบิ่งเบี้ยต่อไป ตอนนี้ ไข่อยู่มันยังเหลือประมาณนี้ครับ มันยังมีให้เก็บอยู่ น่าจะเป็นช่วงอัน ฝนตกเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนแล้วมันออกยอด เหตุผลที่แบบว่าผักหวานป่านะแซ่บนะ ย้อนแบบนี้นะครับ มันมีบ่หลาย บ่ว่าแต่ละมื้อเนี่ยย่างไปจนขาลอย หมดมื้อหลังเธอก็บ่เห็นเด้ คันว่าหมอแบบว่า คันว่าบ่ประสบอีหลีนะ ย่างโลดหมดมื้อก็ได้คันบ่รู้จักมองมันนะ บ่เห็นพอกก ไม่ได้พ่อยอดแล้ว เสียดายกกนี้นะครับใหญ่อีหลี แต่ว่าใบมันแก่มันแล้ว เสียดายอีหลีคันแม่นมาฮอดอันโซงใบยังอ่อนนะโอ้ย กกนี้กกเดียวก็บ่แม่นสองกิโลพุ่นบ่ ยอดผักหวานนะ ตอนนี้มันแก่หมดแล้วครับ พุ่นแล้วก็จะเป็นกับปีหน้าพุ่นแล้วจังสิ ออกยอดอีกนะ แต่ว่าเบี้ยน้อยๆอันนี้ก็โอ้ย ขนาดคือกันเด้เบิ่งยอดงามอีหลี มีแต่ยอดอวบๆ ถ้าเป็น ธรรมชาติน่ะสิประมาณนี้นะครับ ส่วนมากมันจะขึ้นตาม หญ้าแพรกนะ เก็บเอาก่อน พอดีย้อนอยู่ หม่องนี้แบบ ไฟมันมาบ่ฮอดนะ ไฟมันมาบ่ฮอดแล้วก็เบียร์มันก็สิ ยังพอได้เก็บยังพอให้เห็นอยู่ โอ้ คน เบิ่งยอดนี่นี่ งามดี อันนี้ก็จังน้อยก็สิแก่แล้ว กกนี้ มันล้ม กกนี้ก็ใหญ่อยู่แต่ว่ามันล้มนะ มันหักนะ กกมันสิตายแล้วมันหักออกมา จักอีหยังก็ไปเฮ็ดมัน คือว่าละอายุไขแล้วเนาะเห็นว่ากกน้อยๆส่ำนี้ก็ห้วย อายุหลายสิบปีอยู่เด้ บ่ค่อยแบบว่า บ่ค่อยมีคนมาเก็บนะ มันอยู่ไกลครับ โอ้ย ย่างมาย่างมาตั้งแต่เช้าพุ่นเด้อ ข้ามเขามาตั้งสามลูกพุ่น เหลือยอด อิหยังละเฮ้ย ไปใส่ก็มีแต่เด็กน้อยสุมีละไปนำเนาะ อาศัยเขาให้เราเป็นหมู่ ได้ย้อนอยู่เด้ ลางเทื่อก็ เวลา ไปด้วยกันก็อาจจะแบบว่า เขาเรียกอะไร หลงทางไปนำกันนะ บ่ดอก สิหลงได้จั่งใดเนาะระดับปานนี้นะ เห็นว่ากกน้อยๆนี่ก็ได้ย้อนอยู่เด้ ได้หลายเติบอยู่ ขณะเก็บเอาน้ำเบียร์ น้ำเบียร์กกน้อยๆนะ สามสี่ห้าเออสามสี่ห้าสองสามเบียร์เนี่ยนะ ได้ย้อนอยู่ได้ครับ แล้วย้อนอยู่ เอาไปแกงก็ได้คาบนึงพอแล้วนี่ โอเคครับสำหรับคลิปเก็บผักหวานกับซ้ำนี้นะครับ นะเก็บเอาน้ำเบียร์มันสองสามเบียร์แล้วก็กกน้อย กกหนึ่ง ส่วนกกใหญ่ข้างหลังนี่นะ มันแก่มาแล้วครับ เอาบ่ได้เลย เพราะว่าใบแก่เนี่ยมันกินบ่ได้ แก่มาแล้วครับ ได้แต่เบี้ยน้อยๆนะ แล้วก็อีกกกนึงที่มันหักนะ ได้สำนันแหละแต่ก็ได้หลายอยู่ได้นี่ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเอาไว้ในเป้นะเต็มหมดแล้ว ใส่บ่ได้แล้ว ถ้าใส่กับยานไปว่าผักหวานมันจะหมุนนะ เดี๋ยวเอาไว้ข้างนอกดีกว่า โดยที่สอดใส่กับสายของเป้ประมาณนี้นะครับ ไปเดินทางต่อ